เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่ No Man's Sky นะครับขณะนี้เราก็มาอยู่ที่ดวงจันทร์นะครับมีชื่อว่าตะก้านั่นเองนะครับผมหรือว่าเรียกว่ามูลตะก้าก็ได้นะครับ ดวงดาวดวงนี้สามารถที่จะมองเห็นนะครับดาวด้านนอกได้แบบชัดเจนมากๆตอนนี้ที่ผมเห็นก็มีอยู่3ดวงนะครับดวงด้านหน้านี่โคตรใหญ่เลยครับผม แล้วก็ในเมื่อ part ที่แล้วนะครับเราได้ทำการครับอัปเกรดปืนให้สามารถยิง Plasma Launcher ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยครับเดี๋ยวผมจะลองดูดีกว่ามันจะโหดหรือเปล่าโอ้โหทีเดียวกระจุยเลยครับ พลูโตเนียมกระจุยเลยครับผมโอ้โห ลองไอ้ต้นไม้ต้นนี้ดูดิ กระจุยไหมเรียบร้อยเช่นกันได้คาร์บอนมาแบบง่ายดายเลยครับปกติพวกคาร์บอนกับ iron มันจะยิงยากนะครับ เดี๋ยวลองยิงไอ้พวกโดรนดีกว่ามั้งเมื่อกี้ผมเห็นโดรนอยู่นะครับแถวๆนี้ไปไหนแล้วเอ่ยโอเคเจอมันแล้วครับ ลองยิงโดรนดูดิทีเดียวระเบิดหรือเปล่ามีโดรนอยู่2ตัวนะครับผม เดี๋ยวจัดให้เลย เข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อน ยิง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 โอเคบุ้งเข้าไปทีเดียวกระจุยครับ ตัวที่2ลองไหมลองไหมให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อนครับเฮ้ยทำไมไม่ยอมยิงเราวะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่เล็งก่อนเล็งก่อน จัดไปไม่โดนย้อยหน่อย ต้องยิงเผื่อย้อยนิดนึง ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจาก grenade launcher นะครับตัวนี้แค่เรียกชื่อมันดูเท่แค่นั้นเองเก็บของมาเฮ้ยได้เทคโนโลยีใหม่ครับผมเก็บของก่อนนะครับอะไรที่ไม่ได้ใช้เอาออกก่อนดีกว่า ส่งไปที่ยานเลย เฮ้ยอันนี้แร่ใหม่ครับ ได้มาจากไหนไม่รู้แพลตินัมส่งไป ไทเทเนียมส่งไปส่งไปไม่ได้เลยครับเทเรเดียมส่งได้หรือเปล่า ส่งไม่ได้เลยเหรอโอ้โหส่งของไปไม่ได้เลยครับ โดนมันไม่กลับมาแล้วนี่ สบายสบายอยู่ เดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในดีกว่านะครับว่าสามารถขายของในนี้ได้หรือเปล่า ของเราเต็มเลยครับ มีที่ขายของไหม เหมือนจะไม่มี เฮ้ยตรงนี้จริงๆเราเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอวะ rebound grenade นี่ผมได้มาแล้วนะครับต้องเข้ามาเอาอีกรอบนึง สรุปเลยต้องเอามาเอาอีกรอบนึงเหรอ ไอ้หนูนี่ผมก็ได้แล้วนี่ งงไปหมดแล้วเนี่ย แต่จำได้ว่าเข้ามาแล้วนะครับ สงสัยมันไม่จำแน่นอนเลยก็เลยต้องมาเก็บใหม่ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับช่วงแรกเราจะสำรวจดาวตรงนี้ก่อนแล้วกันครับว่ามีอะไรให้เราสแกนบ้าง ก่อนที่เราจะออกไปนะครับไม่อยากจะให้มาแบบศูนย์เปล่า โอเค อันนี้ลูกอะไรวะเนี่ย เป็นเหมือนแท่งกระบองเพชร ใช้ bypass chip ด้วยนะครับ craft ได้อยู่นี่หว่า bypass chip แต่ไม่มีสล็อตเหลือเลยครับโอ้โหพื้นที่เต็ม เป็นอะไรที่ผมเบื่อมากเลยไอ้สล็อตเนี่ยน้อยมากครับผม แต่ยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ลองไปดูทางฝั่งนี้ดูดิเผื่อจะมีสิ่งมีชีวิต เปิดระบบสแกนไป ไม่เจออะไรเลย ดวงดาวดวงนี้มันเหมาะกับชื่อดวงจันทร์เลยครับไม่มีสิ่งมีชีวิตสักอย่างเลย โล่งว่างเปล่าโอ้โห บรรยากาศไม่ค่อยน่าอยู่เลยครับ เอาเป็นว่าเราไปดาวดวงอื่นกันเลยดีกว่าครับผมไม่มีอะไรเลย Life Support System 75% แล้วเหรอ Repair ดิ Repair ก่อนเลย โอเคให้มัน 100% ตลอดเวลาครับ คือถ้าเกิดว่า Life Support เราพังนะครับรู้สึกว่าเราจะเสียเลือดเรื่อยๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ต้องคอยหมั่นดูแล้วก็ซ่อมเรื่อยๆครับ เดี๋ยวฟาร์มพลูโตเนียมไปด้วยดีกว่า เก็บมา เฮ้ยเต็มอีกแล้วโอ้เก็บไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าซ่อมพวก engine ก่อนแล้วกัน Phase Beam ด้วยซ่อมด้วยพลูโตเนียมแล้วกันโอเคมีอะไรที่ต้อง repair เพิ่มอีกไหม Mining Beam Mining Beam ใช้เป็นพลูโตเนียมนะครับ Boltcaster โอเคตอนนี้ซ่อมอาวุธนะครับทุกอย่างพร้อมแล้ว ก่อนที่เราจะไปก็เดี๋ยวส่งท้ายกับโดรนหน่อยแล้วกัน เข้าไปยิงใกล้ๆครับกันพลาดครับผม ย้อยนิดนึงย้อยนิดนึง จัดไปไม่โดนโอ้โหมันย้อยเยอะนี่หว่า ยังกับโยนลูกบาสเลยเนี่ย ลองใหม่ลองใหม่ ลองใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยยิงไม่ได้หมดแล้วนี่หว่า อ๋อต้องมีการ reload เพิ่มนะครับ จัดไปเฮ้ยไม่โดน เอาใหม่ไม่โดน โอ้ยิงยากจังเลยโอ้ยิงโคตรยากเลยครับเป็นการเล็งที่ยากมากมาย ทำไมจะเอาเหรอได้ดิได้ดิเอามาดิ มาเลยมาเลยมาอยู่นี่จะไปไหนอยู่ทางนี้ บินเข้ามาหาพี่เลยเข้ามาเลยมาเยอะๆหน่อย มาน้อยๆไม่ชอบชอบเยอะๆจัดไปจัดให้กระจุย มีอะไรให้ใช้บ้าง เทคโนโลยีมา Grenade Intensity Sigma รู้สึกว่าจะได้มาซ้ำนี่หว่าชื่อคุ้นๆชื่อในเกมนี้ผมแทบจะไม่จำอะไรเลยครับ เป็นชื่อที่แบบเรียกยากนิดนึง ทางด้านนู้นมีอะไรเอ่ยด้วยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปดูอะไรเอ่ยทางฝั่งนู้นก่อนดีกว่ามั้ง ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ออกยานแล้วก็เลี้ยวเลย ไปด้านขวานะครับผม สแกน อยู่ห่างไกลประมาณ19วิไม่เท่าไหร่ มุ่งไปเลย ไอ้เจ้าอะไรเอ่ยนี่ส่วนมากจะเป็นการเรียนภาษานะครับ มันจะเป็นพวกแท่นหินอะไรพวกนี้ลงจอด จอดแบบเนียบๆนุ่มๆการเรียนภาษาก็มีข้อดีเฮ้ยเราเจออัปเกรดโอ้ my god โอ้โหหามานานแล้วครับกว่าจะเจอ อันนี้ก็สามารถช่วยอัปเกรดนะครับ Exosuit ของเราให้มีช่องเก็บของเพิ่มได้เฮ้ยแจ่มว่ะ เข้าไปเลยอย่ามัวรีรอครับไม่รอช้าแน่นอน กระโดดเข้าไปเลย อัปเกรดกันเลยครับ นี่เลยครับ สามารถเพิ่มช่องเก็บของได้ ก็คือว่าถ้าใครเจอนะครับ ไอ้เจ้าแคปซูลอันนี้ครั้งแรกนะครับ เราจะสามารถอัปเกรดได้ฟรีนะครับผม อันนี้คือผู้พัฒนาเขาระบุเอาไว้แล้วนะครับ ส่วนครั้งที่2ก็จะเสียตังค์นะครับ เสียเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าไม่น่าจะเกิน 20,000 หรอกมั้ง อันนี้คือการคาดเดานะครับ เดี๋ยวเปิด save point ไว้ก่อนด้วย โอเคแจ่มเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าดวงดาวดวงหนึ่งนะครับ มันจะมีไอจุดอัปเกรดตรงนี้เท่าไหร่ แต่หายากจริงๆครับผม นานๆผมจะเจอสักจุดหนึ่ง ส่วนมากพวกอะไรเอ่ยที่ผมวิ่งตามไปมันก็จะได้เป็นแบบการเรียนภาษาอะไรพวกนี้ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เก็บซินมาด้วยครับ สแกนด้วยแล้วกัน โอเค ไปสู่ดาวอื่นเลยครับ มันมีดาวเป็นล้านดวง เราจะอยู่ซ้ำซากทำไม ออกยานกันเลย เปิด Pulse Engine เดินทาง ไปเลย มีดาว3ดวงอยู่ด้านหน้า ขอสำรวจแป๊บ เรายังไม่ได้ไปอยู่ดวงหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Fopman Nedic Vocamo นะครับผม ไม่ใช่ Vocamo Wacamo โอเค คิดว่าดวงดาวดวงนี้น่าจะเป็นดาวสุดท้ายแล้วที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ ในกาแล็กซี่แห่งนี้ ผมก็เรียกชื่อแบบเป็นทางการไม่ถูกหรอก แต่รู้แต่ว่าในหนึ่งดวงดาวนะครับ มันจะมีดาวหลักนะครับ กับดาวย่อยนะครับผม ในดาวหลักก็จะมีดาวเล็กๆอยู่ประมาณ 3-4 ดวงประกอบไปด้วย ดาวธรรมดากับดวงจันทร์นะครับ แบ่งย่อยออกเป็น2ส่วนประมาณนี้ครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 20 วินาทีนะครับ เราก็จะถึงดวงดาวนะครับ ฟอบแมนเนดิก วาคาโมนะครับ โอ้โห ชื่อเรียกยากเหลือเกิน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับ เข้าสู่ดวงดาวด้วยกันเลยก็แล้วกันนะครับผม ใน 9 8 7 6 5 4 3 2 1 มาถึงก็มืดเลยครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ฟอบแมนเนดิก วาโคโมนะครับผม เป็นครั้งแรกที่เรียกถูกในการพูดมาประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ เห็นอะไรอยู่ด้านล่างด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยว slow หน่อย slow หน่อย โอเค ค่อยๆจอด ค่อยๆจอด มาถึงก็เจอสถานีนะครับ อยู่ทางด้านหน้าเลยครับผม 1 จุด สแกนดูดิ มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า ไม่มีเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลงจอดสถานีด้านหน้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับ น่าสนใจครับผม โอเคจอด ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะออกสู่นอกดวงดาวนะครับ ไปดาวใหญ่นะครับ ดาวอื่นนะครับผม ตอนนี้ดาวย่อยในดวงดาวแห่งนี้เรามาเยอะมากแล้ว เราจะเปลี่ยนโลกกันเลย ผมจะขอเรียกดาวใหญ่ว่าโลกก็เลยกันครับ เราจะเปลี่ยนโลกใหม่ไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวมาเก็บ blueprint ในนี้ก่อน สิ่งปลูกสร้างมันค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีพวก blueprint อะไรพวกเนี้ย ไอ้นี่ก็เคยได้แล้วนี่ แต่เป็นการบวก 5 นะครับ Wide Shot Adapter ไม่เป็นไรเก็บมาก่อน ตัวนี้ก็จะช่วยให้ปืนของเรานะครับ ยิงระยะแคบลงแต่ว่ารุนแรงมากขึ้น น่าจะใช้แทนลูกซองได้ประมาณนั้นแหละครับผม เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร ผมได้ยินเสียงปริศนานะครับ มาจากทางด้านนี้ครับผม เดี๋ยวขอสแกนดูรอบๆก่อนดีกว่า เป็นเสียงแบบว่าเหมือนปีศาจนะ เราจะเจอเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ดวงดาวตรงนี้อาจจะมีเอเลี่ยนก็ได้ครับ ไม่แน่ไม่นอน เดี๋ยวขอสแกนในพวกนี้ก่อน จะได้เก็บตังค์ได้เยอะๆหน่อย เก็บของมาด้วย ของตอนนี้เก็บไม่ได้แล้ว ขอเดินมาดูตรงนี้แป๊บ ยังสงสัยกับเสียงอยู่ มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ทำไมเสียงโหยหวนมันร้องดังจังช่วงแรก เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอ้โห ตกใจหมด หันมาอีกรอบนึง เป็นเสียงของแมงมุมตัวนี้นะครับ จัดระเบิดให้มันเลย ไม่ตายเหรอ นี่เรียบร้อยไป เฮ้ย เวลาเรายิงพวกพื้นผิวนะครับ พังเลยครับผม เป็นรูโบเลย โอ้ นี่ไง เปรียบเสมือนหลุมฝังศพของมันเลยนะครับ เข้าไปหาขายของด้านในดีกว่า สถานีตรงนี้ไม่มีที่ขายของเลยนะครับ มีแต่บูสปินอีกแล้ว โอ้ เก็บซ้ำเก็บซาก เก็บแล้วก็เดิมๆ เหมือนเดิมทุกอย่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะออกสู่กาแล็กซี่กันเลยดีกว่านะครับ เราจะไปที่ Space Station นะครับผม บางทีผมอาจจะเรียกอะไรแบบที่ไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าถือสาก็แล้วกัน เพราะว่าผมเรียกไม่ถูกไง ไม่ค่อยได้เรียนวิทยาศาสตร์ ผมจะขอเรียกง่ายๆก็แล้วกัน เอาแบบประมาณว่าผมเข้าใจคนอื่นงงอะ <laughs> ไปกันเลยครับ เราจะมุ่งหน้าสู่ Space Station ครับ เพื่อไปขายของครับผม ออกเดินทางกันเลย Horse Engine Go ไป โอเคครับ มาถึง Space Station แล้วนะครับผม เข้าไปกันเลยครับ เข้าไป เข้าไป เข้าไปแบบนิ่มๆ ช้าๆ นะครับ จะได้ไม่ชนครับผม เข้าไปเลย เรียบร้อยครับ มาถึงแล้ว แจม ด้านหลังมีใครตามมาหรือเปล่าไม่รู้ ใจจริงแล้วอยากจะให้มันมีการปล้นสถานีอวกาศด้วย คาดว่าน่าจะมันเลยนะ เหมือนมาถึงเนี่ยเราก็ปล้นก็จี้นะครับ เอาตังเลย ประมาณนั้นเลย แล้วก็พอบินออกไปก็มีตัวแบบว่ามาไล่ล่าเราประมาณนี้คล้ายๆพวก GTA มีคนมาด้วยนะครับผม เห็นอยู่ไกลๆเลยเนี่ย บินเข้ามาเลยครับ รอทักทายมันหน่อยดีกว่ามั้ง มาดูกันว่ามันจะมีของดีๆหรือเปล่านะครับ รอมันก่อน ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย รอนานเกินไปละ ขึ้นไปด้านบนกันเลยดีกว่า ขี้เกียจรอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ทำไมบินขึ้นไม่ถึง วันก่อนยังขึ้นถึงอยู่เลยเนี่ย ตรงนี้สูงเหลือเกิน โอเค ได้อยู่ เข้าไปเลยครับ มาขายของมาขายของ โอ้หาที่ขายของโคตรยากเลยเกมเนี้ย กว่าจะเจอมาที่ Space Station อย่างเดียวครับง่ายที่สุดถ้าเราไปหาด้านนอกนี่หาโคตรยากคาร์บอนขายไป อันนี้คืออะไร เหมือนจะไม่มีประโยชน์หรือเปล่าเนี่ย เป็น Golden Metal Sphere นะครับ ช่วยในการเพิ่มพลังงานของพวก Electronic Life Form อาจจะมีประโยชน์มั้ง เดี๋ยวขายนี่แล้วกันเอาไอ้สีทองนี่เก็บไว้ก่อนครับชื่อมันดูอลังการดีเหมือนจะมีประโยชน์ มีอะไรต้องขายอีกหรือเปล่า โอเคคิดว่าน่าจะขายของพอแล้วนะครับ ไม่มีอะไรต้องซื้อครับมีแต่ของขายเฮ้ยเดี๋ยวตามไปตามไปอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี ตามไปฆ่ามันครับ ได้ตังมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย200,000แล้วเนี่ยครับ ไปดิไปดิโอ้เวลามันขึ้นแบบพวก achievement นี่มันจะบินยานไม่ได้ครับผม ขึ้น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  ไปไป ตามไปฆ่ามัน น่าจะตามทันอยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่ครับผม Phase Beam ไป ตรงนี้ยังยิงไม่ได้เดี๋ยวตามประกบไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว เลี้ยวตามไปเลี้ยวตามไป อย่าปล่อยให้มันรอดอยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาไม่เจอแม่งยานบังคับโคตรยากเลยเกมนี้ ไปไหนแล้วเอ่ยไปไหนแล้วเอ่ย อยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอ โอเคเจอแล้วครับเจอยานหนึ่งลำนะครับด้านหน้าครับผม น่าจะคนละลำกับที่เราเจอช่วงแรก ตามไปฆ่ามันเลย มึงเตรียมตัวตายได้มึง ยิงไปก่อนหนึ่งทีโดนอยู่โดนอยู่ สู้เปล่าสู้เปล่า ทำไมมันลำเล็กจังวะเนี่ย เหมือนมันจะไม่สู้นะครับ ยิงพวกเศษหินพวกนี้ก่อนดีกว่ามั้ง ก้อนใหญ่ก็มีเนี่ย ได้เป็นทาเมียมมานะครับ จริงๆแล้วถ้าใครอยากจะได้ตังค์ง่ายๆก็ยิงไอ้พวกเศษหินพวกนี้แล้วก็เข้าไปขายได้เลยนะครับผม จัดไปครับ อุ้ยก้อนนี้ใหญ่ยิงไม่พังง่ายนี่หว่า พังโคตรยากเลยนะก้อนเนี้ย ได้เป็นนิกเกลนะครับเป็นแร่ชนิดหนึ่ง ไว้สร้างอะไรหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้เราจะฟาร์มแร่นะครับนอกอวกาศกันดีกว่า จัดไปเลยครับผม เก็บมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่ยิงไป ปืนกลต่อเลย เรียบร้อย อ๋อรู้สึกว่ามันยังเหลือดาวอีกดวงหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปนะครับก็คือดาวดาเตบาเยแมทเย็ดดับนะครับผมโอ้ ผมเคยเจอตั้งแต่เมื่อ part ที่แล้วแล้วเนี่ยดาวดวงเนี้ยชื่อมันค่อนข้างจะจำง่ายนะครับเรียกสั้นๆว่าเย็ดดับ <laughs> โอเคเลยเข้าสู่ดาวดวงนี้กันเลยครับ มาดูดิว่ามันจะเข้ากับชื่อของมันหรือเปล่า ประมาณ1 นาทีเลยนะครับดาวดวงนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าดวงดาวกันแบบช้าๆนะครับผมจะได้ดูบรรยากาศของดวงดาวกันด้วยครับเข้าไปเข้าไป โอเคครับดวงดาวดวงนี้สวยใช้ได้ครับผม ไม่ได้มืดมิดอย่างที่เราเห็นทางด้านนอกนะครับ โอเคเลย พื้นผิวจะเป็นออกคล้ายๆพวกดินนะครับสีน้ำตาลครับผม จำ แต่ก็ยังคงไม่เจอสิ่งมีชีวิตเช่นกัน อาจจะต้องลงจอดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดสแกนดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบริเวณรอบๆนี้หรือเปล่า เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้ามารู้สึกว่ามันจะตรวจจับสัญญาณอะไรได้สักอย่างนะครับ มันขึ้นเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างครับ โอเค เจอ2จุดทางฝั่งนู้นครับ ไปเลย อย่ารอช้าครับ ไปต่อ เฮ้ย เดี๋ยว เลยจุดแรกไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร มาจุดที่2ดีกว่า เบรกไม่ทัน ลงจอด โอเค เฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย เหมือนจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างเลยนี่หว่า น่าจะเป็น checkpoint ธรรมดานะครับ เฮ้ย ดาวดวงนี้มีสัตว์น่ารักด้วยครับผม เราเจอตัวอะไรไม่รู้ครับ เหมือนลูกหมาเลยครับ น่ารักมากมาย มีปีกผีเสื้อด้วย แจมแจม สแกนไว้ก่อน รอพี่ด้วย รอพี่ด้วย ให้อาหารไป ให้อาหารไป มาอยู่กับพี่ ดีมาก โอ้ หน้าตาน่ารักเลยครับ เป็นตัวแรกที่ผมเจอแล้วน่ารักที่สุด เดี๋ยวจับให้หมดเลยแล้วกัน เฮ้ย ไอตัวนู้น ท่าทางไม่เป็นมิตร อยู่ไกลๆนู้น หน้าตาเหมือนควายครับ มีเขาควายด้วย มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น หน้าตามึงไม่เป็นมิตรแน่นอนเลยเนี่ย ชัวร์ มันจะเข้ามาขวิดเราครับผม ชัดเจนแล้ว มันขึ้นรูปแบบโจมตีแล้วครับ เดี๋ยวมึงโดนระเบิดแน่ มึงจะเอาเหรอฮะ เดี๋ยว เติมลูกกระสุนระเบิดก่อน โอ้ยิงไม่โดน โอ้โห บุ้มเข้าไปทีเดียวตายครับ นัดแรกพลาด เล็งยากนิดนึง คือปืนไม่ได้เล็งยากหรอกผมนี่เล็งไม่โดนเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวไปสแกนพวกสัตว์ประหลาดให้หมดเลยดีกว่า ตัวน่ารักก็มีหลายตัวเลยนะครับ ลักษณะมันจะคล้ายๆกับเอเลน่านะ บางตัวนะครับผม บางตัวก็เหมือนลูกหมาใส่ปีกผีเสื้อ เดี๋ยวมาเปิด checkpoint ก่อนเลย ด้านบนมีนกด้วยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่านกอะไร เฮ้ย ด้านหน้าเรามีถ้ำด้วยว่ะ เราจะเข้าไปสำรวจในถ้ำแห่งนี้ดีหรือเปล่าเนี่ย สแกนนกดูดิ ทำไมมันสแกนนกไม่ค่อยขึ้นไม่รู้ครับ โอ้โห สแกนไม่ได้ว่ะ ตอนนี้เข้ามาดูในถ้ำไม่มีอะไรเลยเนี่ย สแกนสิ่งที่มีประโยชน์ในถ้ำก่อนดีกว่า ตอนแรกนึกว่าจะเป็นถ้ำแบบว่าลึกๆหน่อย เข้ามาได้นิดเดียวก็มาโผล่ทางนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่มีประโยชน์เลย ด้านล่างเป็นเหว โอเค แต่อยู่ในเกณฑ์มีชีวิตชีวาเลยนะครับสำหรับดาวเย็ดดับดาวนี้นี่ครับ <laughs> โอ้โห ชื่อมันไม่อยากจะอ่านเท่าไหร่ ดูแล้วไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเดินไล่สแกนอะไรที่มีประโยชน์ไปก่อนครับผม ไหนๆก็มาแล้ว บรรยากาศในดาวตรงนี้ค่อนข้างจะออกแนวโซนร้อนนะครับ อุณหภูมิ 50.4 องศาเลยทีเดียว เป็นเมืองร้อนครับผม สิ่งมีชีวิตหายไปไหนหมดแล้ววะเนี่ย เมื่อกี้ตอนแรกมามีลูกหมูลูกหมาหลายตัว เข้าไปในถ้ำแป๊บเดียวออกมาหายเรียบเลยครับ ไม่เหลือสักตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไปเก็บพลูโตเนียมก่อนดีกว่า ไอ้พลูโตเนียมนี่โคตรสำคัญเลย มีซาลาเปาด้วย <laughs> ด้านหน้ามีซาลาเปายักษ์ครับผม ชื่ออย่างเป็นทางการก็คืออะไรเนี่ยเนสโคไพนะครับ ผมว่ามันก็คือซาลาเปาดีๆนั่นแหละ ในทุกๆดาวก็มาเก็บแต่พลูโตเนียมนี่แหละไม่มีอะไรเก็บ อย่างอื่นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เดี๋ยวลองยิงลูกระเบิดใส่พวก iron พวกนี้ดูดิ พังไหม จัดไปยิงใส่ซาลาเปา ทีเดียวพังเลยครับผมนี่ยิงรัวๆไปเลย จัดไปถล่มแหลก นี่ถ้าเรายิงแบบลึกๆนี่ดาวมันจะหายไปเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ดูยิ่งยิงมันยิ่งพังครับ ลองดูดิ จัดดูดิ ดูดิจะลึกแค่ไหน จัดไป โอ้โห มันลงได้ลึกเรื่อยๆเลยนะครับ สุดยอด สุดยอด นี่แสดงว่าเราสามารถที่จะระเบิดดวงดาวได้เลยนะเนี่ย ถ้าเรามีปืนที่ทรงพลังพอนะครับผม เรียกได้ว่าโอเคเลย เฮ้ย มียานมาหนึ่งลำครับ เราเจอเพื่อนแล้วครับผม โอเค ต้องไปทักทายหน่อย ตอนนี้กำลังแบบว่าคันไม้คันมือ อยากจะยิงใครสักคนหนึ่งอยู่พอดีเลย ไม่รู้จะตามมันทันหรือเปล่าเนี่ย เวลาวิ่งวิ่งวิ่งแป๊บๆก็เหนื่อย เฮ้ย มีตัวไปพังยานเราครับ เข้ามาดิ เข้ามาดิ นี่จัดไป ตาย ขุดหลุมฝังให้เลย เห็นไหม ชัดเจนหรือเปล่า เฮ้ย ตัวนี้ก็เหมือนตัวแรกนี่หว่า ทำไมเรายังไม่ได้สแกนมันอีกวะเนี่ย ไปกันดีกว่าครับ มืดพอดีเลย โอเค ออกยานได้ ดิ่งลอยขึ้นมาเลย เราเห็นลำแสงนะครับด้านหน้าเลยครับผม แล้วก็ตรงนี้มีสถานีใหญ่ด้วยครับ เฮ้ย ลงจอดก่อน ลงจอดก่อน เจอสถานีใหญ่พอดีเลยครับ เราต้องมาทักทายเพื่อนอวกาศด้วยกันหน่อย นานๆจะเจอเพื่อนสักคนสองคน หยิบปืนออกมาได้ด้วยนี่หว่า ยิงยานมันดูดิ ยิงแม่งเลยมา เรามีปืนระเบิดอยู่นี่ ยิงไป เฮ้ย ทำอะไรมันไม่ได้ว่ะ ไอ้ระเบิดนี่ไม่สามารถพังยานของพวกมันได้นะครับ เข้าไปทักทายมันหน่อยดิ อยากจะเห็นหน้าตามัน อ๋อ เป็นพวกธรรมดา พวกโคแว็กซ์ ไม่เอา เบื่อพวกโคแว็กซ์นะครับ สรุปเลยไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ้มยานนะครับ 3 ลำด้านบนนี้ดีกว่า ไอ้พวกยานเล็กๆนี่มันจะเลี้ยวง่ายนะ ไม่เหมือนเราครับ เราเลี้ยวยากมาก โอเค ไป หมุนไปฆ่ามันเลย ทำภารกิจเกรียนกันดีกว่า อยู่ธรรมดาแบบนี้มันไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่ หายไปหมดแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวเองหายไปแล้ว บ้าบอคอแตกจริงวะเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้ด้านหน้าของเรามียานอยู่หนึ่งลำนี่ครับ เป็นยานผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยครับผม จัดไปครับ ยิงให้พังเลย โอ้โห อึดใช้ได้ อึดใช้ได้ ยิงไปมา เอาให้มันล่วง เอาให้มันล่วง อย่าหมุน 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 จะหมุนไปไหน จะหมุนไปไหน เฮ้ย มันเลี้ยวแบบนั้นได้ยังไงวะ อยู่ดีๆมันก็กลับตัวมาได้วะ ไม่น่าเชื่อเลย ยิงต่อ จะหนีไปไหน ไล่ยิงไป ไล่ยิงไป เอาให้ตาย เอาให้ตาย มันเลี้ยวง่ายกว่าเราเยอะเลยครับนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้วยิงไป ยิงรัวๆไปดีมากดีมากไม่พังสักทีว่ะ ทำยังไงให้ปืนเราไวกว่านี้มาแล้วก็แรงกว่านี้ด้วย ยิงก้มหน้าดิก้มหน้าดิโอ้โหมันไม่ก้มหน้ามันยิงสวนขึ้นมาได้ไงวะไม่น่าเชื่อเลย สิ่งที่มันทำได้เราทำไม่ได้ครับตอนนี้ยิงไปยิงไป ยิงไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หมุนตัวหมุนตัว กลับตัวไปฆ่ามันเปลี่ยนเป็นปืนธรรมดาบ้างดีกว่ามั้ง ปืนธรรมดาบางทีก็จะแรงกว่านะครับนิดนึงไม่เยอะเท่าไหร่ หมุนไปหมุนไปหมุนหน้าไปยิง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 ไม่โดน มายิงยากขนาดนี้วะเนี่ย แม่งหมุนติ้วๆเลยเนี่ยยานอะ กลับตัวกลับตัวนิดนึงกลับตัวนิดนึงเจอยังเจอแล้วล็อกไป ยิงยิงยิง อีกทีเดียวครับ อีกทีเดียวมันพังครับผม ขอวนไปกลับตัวแป๊บเดี๋ยวเจอกัน เจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอน ลงมาลงมาอยู่ด้านหน้านี่ยิงไปล่วงแล้วโอเค ตายหนึ่งลำ สบายสบาย พังสถานีนี้ต่อเลยยิงไป ยิงไปเฮ้ยจริงๆมันน่าจะพังสถานีได้ด้วยว่ะสรุปเลยคือพังไม่ได้ ไม่เป็นไรไปกันต่อเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะออกจากดาวตรงนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรทำนะครับ เราจะเปลี่ยนไปดาวใหญ่นะครับดวงอื่นเลยดีกว่า โอเค กด M ขึ้นมานะครับเพื่อเปิด Galactic นะครับ แล้วก็เลือกดาวที่เราจะไปเลยครับผม มันจะมีให้เราเลือกแบบว่าจะสำรวจแบบอิสระหรือว่าจะมุ่งสู่ใจกลางของ Galactic ก็ได้นะครับ Galactic Core นั่นเองนะครับผม มันอยู่ที่เราต้องการไง เดี๋ยวผมจะเลือกเองดีกว่ามั้ง ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เรามาดาวตรงไหนดีอะดวงสีฟ้านี่ไปได้ไหม ลองดูดิ ตรงนี้มาได้หรือเปล่าลองดูครับ มาไม่ได้ครับเราต้องการ ลิกเตอร์เทต้าด้วยโอ้โห ไม่ใช่ว่าเราจะไปได้ทุกดวงนี่หว่าบางดวงมันก็ใช้วัสดุต่างๆด้วยนะครับผม ออกมาออกมา แล้วดวงไหนที่เราไปได้วะดวงนี้ไปได้ไหม ลองดูดวงนี้ดูนะครับ เฮ้ยเลยดวงนี้ดวงนี้เล็งอยู่ตรงนี้ไปตรงนู้นอีกโอเค ตรงนี้ไปได้หรือเปล่า hyperdrive ไม่มีน้ำมันเลยเฮ้ย เราไปไหนไม่ได้แล้วนี่หว่าเดี๋ยว คือตอนนี้เราไม่สามารถไปไหนได้เลยครับ hyperdrive ของเราตอนนี้พังครับผม เราต้องซ่อมต้องการ warp cell ในการชาร์จ hyperdrive จะหา warp cell ได้จากที่ไหนมาดูกัน warp cell ตอนนี้ใช้ antimatter 1อันในการสร้างครับ แล้ว antimatter เราจะหาได้จากที่ไหนเอ่ย บ้าบอไปแล้วเนี่ย โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจะจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ